แป๊บนึงนะคะพ่อค่ะ ขออนุญาตประกาศค่ะ รถขอไข่ซอสิง
ชอช
ชอชิง
ิง
ซอสิง รถขอไข่ซอสิง
ชอชอชิงลูก
เออเออซอสิงกับซอสิง
รถซอใส่โอ้ยไม่ใช่ รถขอไข่ชอสิง
เออเออเอาเอา
ได้ลูกได้ได้ห้า
รถขอไข่ซอสิงห้าเก้าสองสองอุดรธานีอิสุสุ
เอ๊ะ
เลื่อนรถจ้า ว่าเลื่อน ถ้าว่าเลื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวหนูสีเลื่อนให้จ้า
ขอไข่ชอชิงครับห้าเก้าสองสองอุดรธานีอีซูซุครับขอไข่ชอชิงครับห้าเก้าสองสองอุดรธานีอีซูซุเลื่อนรถของท่านด่วนนะครับ อะไร
โทรศัพท์รุ่น Oppo หน้าจอห้างแล้วนะคะ โทรศัพท์รุ่น Oppo ของใครหายมาเอาด้านหลังเวทีได้นะคะ
กับพี่เอกวีรศักดิ์นะครับถามหาพิธีกรซื้อเอกเลยนะครับ
ค่ะ
เอาฝากเจ้าสามแหม มาหลวงมา อ่ะขอบคุณพี่น้องครับ
เปิดไม่ติดแล้วค่ะ ค่ะ น้องอะเดี๋ยว หนูพูดผิด อ่ะค่ะ หมอลำน้อย เสียงเป็นตะบุญไหว้น้องอาอายสักนาพรค่ะ
นี่ล่ะเสียงบ่ได้เป็นตะวุ่นวายเด้อลูก
เสียงเป็นหยัง
เสียงน่ะมวนแต่ว่าคนนี่วุ่นวายลูก เอาทักทายพี่น้องขอบคุณรางวัลน้ำใจพี่น้องลูก
ขอบคุณรางวัลน้ำใจดันหนาเวทีน้ำเด้อจ้า ขอเสียงพี่น้องนายงเนี่ยจ้า หมอลำมวนบ่จ้า มวนกะจังเด้อจ้า มวนกะจังเด้อจ้า
อีแม่ว่าม้วนม้วนลูกปีนาแม่สิจ้างหนังมาซะลูก